โชว์หน่อยพี่ เขาขอโทษนะเขาเขาพูดดีนะให้เธอกลับไปดู
อะไรนะพี่เก๋นั่งนี่
พี่ทีม
มันก็กินไม่ลง
เดี๋ยว
คนมาดูเยอะๆเนี่ย
คนตองพี่กินข้าวกันแล้วเหรอ
กินแล้วกินแล้ว
พี่ทีมเมื่อวานพวกสสของก้าวไกลก็มีการโพสต์กันแบบว่าหางเสียงประชาชนในเรื่อง
อืม
ไปโหวตโนให้เพื่อไทยอะไรเงี้ย
ครับครับ ก็คงเป็นการตัดสินใจของเอกสิทธิ์สสของแต่ละคนที่ ที่เขาคิดว่าโอเคเขามาจากสามหมื่นคะแนนสี่หมื่นคะแนนของห้าหมื่นคะแนนของพื้นที่นั้นของจังหวัดนั้นก่อนที่จะใช้เอกสิทธิ์อะไรที่มันสำคัญสำคัญก็คงอยากจะลองเอ่อสอบถามคนที่เป็นเจ้าของอธิปเสียงอธิปไตยจริงๆมั้งก็คงจะเป็นลักษณะอย่างนั้น
หลายคนก็มองไงว่าเป็นการแบบฟ้องประชาชนหรือเปล่าว่าเหมือนแบบก้าวไกลเป็นคน
อ๋อไม่ใช่ฟ้องหรอกครับไม่ใช่ฟ้องหรอกครับก็คงเป็นการถามแต่ว่าเท่าที่เท่าที่เห็นแล้วผมก็ได้คุยกับบางคนก็คงบอกว่าอย่าฟังเฉพาะช่องทางใดช่องทางหนึ่งอยากจะให้เสาร์อาทิตย์กลับไปลงพื้นที่เยอะๆอะไรอย่างนี้แล้วก็แก้ไขปัญหาประชาชนไปด้วยแต่ว่าเท่าที่เขาตอบกลับมาก็บอกว่าไม่ต้องถามอะพี่เขาเขามาบอกเลยว่าให้ทำอะไรไม่ให้ทำอะไรแต่ว่าก็อย่างที่บอกก็ก็ต้องคิดให้รอบคอบหลายหลายมีหลายมิติอยู่นี่ตกลงผมไม่ได้กินไอติมเลยนะเนี่ย
กดดัน
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปกินข้างบนก่อน
ไม่แล้วกิน
เมื่อเช้าว่าไปซื้อจริงๆแล้วเขาเหมือนยังไม่ตั้งหรืออะไรไม่รู้เกก็เลยคิดว่าปิดแต่เกชอบกินเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
อร่อย
กินลอดช่องนี่มีนัยยะอะไรไหมพี่กินลอดช่องนี่มีนัยยะอะไรไหมก่อน
มีมีนัยยะว่าชอบกินมาตั้งแต่เด็กก็แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นช่องให้ล่อเลยทั้งที่ขอดักคอการพาดหัวไว้ก่อน ก็เป็นสิ่งที่ชอบปกติจะกินข้าวเหนียวแต่ว่าวันนี้เขาไม่มีข้าวเหนียวก็เลยกินแค่นั้นเองก็ชอบมากินตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆแค่นั้นเองครับ โอเคนะงั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปกินข้างบนดีกว่าเพราะว่ากินไม่ได้
กินไม่ได้เลย
อ่า
พรุ่งนี้มหาชัยขายหมดทุกร้าน
ไอติมมหาชัยใช่ป่ะ
ด้านขวาด้วยนะพี่ทีม
โอเคขอบคุณทุกคนเลยอ่าอ่าขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ
พี่ทีมอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมอ่ะ
อ่าได้ครับ
ตอนนี้ค่ะมันมีปัญหาเรื่อง